ก็เนี่ยคุณหมอคุณหมอ พูดหน่อย
ก็คืออยาก
พูดดังๆกันนะพูดดังๆ
ให้ความจริงมันปรากฏอะค่ะเพราะจริงๆเราก็สงสัยมาตลอด2 ปีเนาะ ว่าน้องเราน่าจะมีผู้ทำให้เสียชีวิตนะคะ นั่นแหละ
อย่างตอนนั้นที่เราไปเจอสภาพศพ
ค่ะ
เสียชีวิตคือมีอะไรที่มันผิดสังเกตในความรู้สึกของเราตอนนั้นบ้าง
มีเยอะหลายอย่างมากค่ะ
อะไร
ก็คือทั้งผ้าที่คลุมมิดตัวน้องเลยอะค่ะคือเราไม่เห็นว่าน้องอยู่ตรงนั้นแล้วเราเปิดผ้าขึ้นไปเราถึงจะเห็นว่าน้องอยู่เนาะแล้วก็ลักษณะที่ต้องเอาหมอนมาปิดหน้าอกตอนยิงอะค่ะซึ่ง
พูดดังๆคุณหมอ
เราก็ไม่คิดว่าคนที่เขาทำเองอะ เขาจะทำในรูปนั้นเนาะเพราะอันนี้มันเหมือนแบบปกปิดนะว่าไม่ให้เสียงมันดังอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องเราเองก็ไม่ใช่คนยิงปืนเป็น
แต่ปืนเป็นของเขา
แล้วก่อน เป็นของเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะคะเขารู้สึกไม่ปลอดภัย เขาก็เลยมีแพลนว่าฉันจะต้องไปหาอาวุธมา ประมาณนั้นค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็น
เป็นบ้านพักของตัวน้องเอง นั่นแหละค่ะ
อยู่คนเดียวเหรอ
เดิมก็จะมีอีกคนนึงคนที่เราสงสัยอะค่ะก็คืออยู่ด้วย
แล้วทีนี้เขา
ทีนี้
ออก
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องที่รุนแรงอะค่ะแล้วเขาก็เลยออกไปจากบ้านอ่าฮะ
เขาอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
อยู่ด้วยกันมาประมาณ3 เกือบ 4 ปีแต่ว่า ก็คือมีเรื่องกันมาตลอดนะคะ
เขาเคยมาเขาบอกเขาไม่มี
ใช่ใช่ใช่เราก็บอกเราก็บอกแหละว่ามันก็ไม่ดีอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันเรื่องของคนสองคนเนาะเราก็ไม่ได้อยากเข้าไปล่วงมาก
เขาย้ายออกไปก่อนเกิดเหตุประมาณสัก
2 สัปดาห์ค่ะ
สัปดาห์ตอนนั้นคือทะเลาะกันรุนแรง
มาก
เป็นเรื่องอะไรพอจะเล่าคร่าวๆ
อันนั้นไม่รู้จริงๆเพราะเขาไม่ได้บอกเนาะแต่เพียงแต่ว่าต้องการเลิกอะค่ะ ต้องการเลิกเลย
แต่ฝั่งนี้เขาไม่ยอมเลิก
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้มีการแต่งงานหรืออะไรกัน
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ได้มีการสอบถามปรึกษากับเพื่อนๆที่เป็นหมอนิติเวชไหมครับกรณีเคสของเรา
หมอไม่มีเพื่อนเป็นหมอนิติเวชเนาะแต่ว่าได้โทรไปสอบถามที่ธรรมศาสตร์นะคะกับคุณหมอคนที่ชันสูตรอ่ะคุณหมอก็บอกว่าส่งผลให้คุณประเสริฐศักดิ์ไปแล้วแล้วเราอ่ะ ไม่มีสิทธิ์ทราบ ก็คือได้คำตอบแบบนี้มาตลอดเลยอะค่ะคือตอนแรกเราไม่รู้ขบวนการนิติเวชเราก็ตามตามตามทุกวันเลยสุดท้ายกว่าจะได้ผลน่ะคำตอบนี้ได้ออกมาตอน2 เดือนคำตอบก็คือ ไม่ได้ต้องไปถามที่คุณประเสริฐศักดิ์
ก็คือเราก็เพิ่งได้วันที่16นี้เหมือนกันเหรอครับ
ไม่ใช่จนถึงตอนนี้หมอก็ยังไม่ได้ค่ะคือทั้งหมดอยู่กับ คุณอาจหมดเลยอะค่ะคุณอาจเป็นคนไปช่วยดูให้
ที่ผ่านมาได้พยายามติดต่อผู้ต้องสงสัยรายนี้ไหม
คือจริงๆผมรับการร้องเรียนคุณหมอเนี่ย เรื่องปืน ที่ประเสริฐศักดิ์เอาไปขาย แต่นี้พอเราได้เห็นผลนิติเวชเนี่ย เราถึงเริ่ม ดูว่ามันไม่ใช่คดียิงตัวตายเป็นคดีฆาตกรรม แล้วก็เราก็ไปดูผลของพถ.ดูของอะไรต่างๆจึงมีการไปตามคดีชันสูตรการตายก็เพราะว่าสำนวนไม่มีอยู่โรงพัก แล้วก็ปืนก็หายไป แล้วก็พยานบุคคลต่างๆก็ไม่มีการสอบแล้วก็พบว่ามีการ ใช้ปืนยิงที่ คนที่ยิงต้องเป็นมืออาชีพและต้องรู้นิติเวชรู้เรื่องนิติเวชและรู้เรื่องปืนที่สำคัญที่สุดคือโทรศัพท์มือถือเนี่ยวันที่เกิดเหตุหายไปเครื่องนึง นะโทรศัพท์มือถือเนี่ยซึ่งในนี้ก็มีการไปตรวจสอบโทรศัพท์อยู่ แต่ประเสริฐศักดิ์ก็ไม่สนใจไง เนี่ยมันค่อนข้าง ชัดหลายประเด็นหมอนิติเวชก็ได้คุยกันแล้วว่า อันนี้มีผู้ทำให้ตายได้ต้องดูอะไรประกอบจริงพอเราไปดูหลักฐานจากพถ.ประกอบเนี่ยจึงได้รู้ว่า ผู้ตายเนี่ย ปืนเนี่ยมันอยู่ทางซ้าย แต่ผู้ตายถนัดขวาดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะยิงและยิงทะลุผ่านหมอนเนี่ย มันต้องเกิดจากคนที่ ยิงกด นะครับยิงเข้ามายิงกด เขาถึงเอาผ้าคลุมหัว แล้วยิงทะลุผ่านหมอนเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง นะทีนี้มันยิงทะลุพื้นไปถึงทะลุพื้นไม้ข้างล่างทะลุเตียงทะลุที่นอนอะไรเงี้ย มันค่อนข้างชัดว่าถ้าเป็นน้องคุณหมอยิงอ่ะมันยิงยากโดยเฉพาะปืนที่มันจะต้องมายิงหน้าอกเนี้ย บาดแผลมันกับผล สภาพศพมันไปด้วยกันไม่ได้แล้วก็ทั้งพิสูจน์หลักฐานทั้งหมอนิติเวชก็ยืนยันมาหมดแล้ว
อย่างที่ผ่านมาได้พยายามติดต่อผู้สูญหายรายนี้บ้างไหม
ไม่ไม่ค่ะก็คืองานเขาก็ไม่ได้มาอะไรเขาก็ไม่ได้มาหรอกค่ะเออ
คือเราเองก็ไม่ได้แบบพยายามติดต่อเขาไปสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ
เขาเองก็ไม่ติดต่อมา
เพราะว่า ใช่
แต่อย่างคือโทรศัพท์ที่หายไปนี่เป็นของผู้เสียชีวิต
เป็น iPhone ของผู้เสียชีวิตค่ะ
เป็นเครื่องเดียวเลยหรือว่าจริงๆแล้วเขามีหลายเครื่อง
โทรศัพท์มี3เครื่อง
มีทั้งหมด มีทั้งหมด3เครื่องค่ะ
หายไปเครื่องนึง
ใช่ค่ะ
ได้มีการตรวจสอบไหมคะว่าแบบโทรเข้าโทรออกเบอร์ใครบ้างช่วงเวลา
เราไปแจ้งเราขอใบแล้วก็ไปติดต่อตามดีแท็ AIS True แต่ว่าก็ไม่ได้มีแจ้งกลับมาทั้งหมดอ่ะไม่มีใครแจ้งกลับมาเลยอะค่ะแต่เราก็คือแบบ แต่เราก็พยายามแล้วเนาะอืมแต่มันก็
แล้วอย่างโทรศัพท์ตอนนี้อีก2เครื่องเนี่ยคืออยู่ที่ตำรวจแล้วค่ะ
เดิมอะค่ะอยู่ที่ตำรวจแต่ว่าเราไปได้คืนมาแล้วหลังจากเหตุการณ์ผ่านไป2 อาทิตย์ อือหือ
แล้วได้มีเปิดดูไหมคะ
ตอนนั้นเราเปิดดูแล้วค่ะ แล้วก็คือมีข้อความมีอะไรแหละแต่ว่า คือพอมันผ่านไป2 ปีตอนแรกเราก็ทำใจบ้างเนาะแล้วก็มีลบลบไปบ้างอะค่ะแต่ว่าโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องเนี่ยวันที่เราไปตามเนี่ยมันอยู่ในรถของตำรวจเนาะมันไม่ได้อยู่ใน มันไม่ได้อยู่ที่โรงพักอ่ะ เออคือมันไม่ได้อยู่ในห้องเก็บหลักฐานอ่ะ อืม
พอเราเอามาเปิดดูเนี่ยมันยังหลงเหลือประวัติการโทรเข้าโทรออก
มีค่ะอ๋อ มันมีทั้งประวัติการโทรเข้าโทรออกประวัติแชทอะไรมีหมดแล้วค่ะ
ก็คือมันมีบอกไหมครับว่าใส่ลายมือมีการมาที่เกิดเหตุในวันนั้น
ไม่ ไม่ในนั้นไม่ได้บอก
อันนั้นตอบไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในสำนวนที่เราให้กองปราบเขาเป็นคนดำเนินการ
อืม อืม
คุณหมอ
ตอบไม่ได้
ในฐานะเป็นญาติเนี่ยเวลาเราติดต่อพนักงานสอบสวนเนี่ยเราได้ความคืบหน้าหรือได้คำตอบอะไรทางคดีบ้าง
อยู่ระหว่างรอผล คำเนี้ยได้แค่เนี้ย อืมแล้วก็ยังไม่เสร็จ
ถามไหมครับติดขัดอะไรยังไงเราได้ถามไหมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน ตอนนี้ก็2 ปีแล้วนะครับ
ใช่ใช่ก็คือถามตลอดก็ได้แบบเนี้ย แล้วตอนนั้นคือเราก็มืดเนาะเราก็ไม่ได้รู้จักใครเนาะ อืมแล้วเราก็ยังไม่ได้อ่ะผลก็คือยังไม่ได้อ่ะยังไม่เสร็จอ่ะต้องรออะ ได้แค่เนี้ย
เขาบอกไหมว่าผลนิติเวชยังไม่ได้ไม่มีได้ส่งมาหรือ
อ๋อผลนิติเวชเนี่ยหมอเป็นคนไปขอมาเองแล้วก็เอาไปให้เขาเขาไม่ได้เป็นคนตามนะ อืม
อย่างคือที่ผ่านมาตัวของผู้เสียชีวิตเองแกมีเรื่องเครียดหรือมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
คือทำงานหมอมันคงมีบ้างเนาะเออ
แต่มันถึงขั้นที่จะเป็นเหตุ
นั่นแหละ
ใดให้ฆ่าตัวตาย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเพราะว่าเขากำลังจะได้ คือวันนั้นนะวันที่5แล้วอีกไม่กี่วันน่ะเขากำลังจะไปบรรจุอยู่ที่เบตง ซึ่งเราขอบรรจุเรียบร้อยแล้วเนาะเออแล้วก็กำลังจะไปเริ่มงานวันอีก2-3 วันน่ะเราสามคนพี่น้องอ่ะก็คือกำลังจะไปด้วยกันทั้งหมดอ่ะ เฉพาะน้องค่ะเพราะหมอกับอีกคนนึงก็คือมีงานทำเนาะเออแต่ว่าคนนี้คือเขาชอบภาคใต้เขาเคยอยู่ภาคใต้มาก่อนเออเขาก็คืออยากจะไปตรงนั้นอืม
มีวางแผนเรื่องงานเรื่องอะไรไว้
มีวางแผนเรื่องงานไว้หมดแล้วค่ะเออ
ไม่มีมูลเหตุจูงใจต้องฆ่าตัวตาย
ใช่
การย้ายไปภาคใต้นี่เพื่อที่จะหลบหลีก
ใช่ ใช่ค่ะ
มันต้องขนาดต้องหลบหลีกหลบหน้ากันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามีขู่กันมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ยังไง
อืมเอาไว้ให้คุณอาเป็นคนบอกเนาะ
เอาไว้เดี๋ยวอยู่ในนู้นดีกว่าพี่ เพราะว่ามันเกี่ยวพัน
พี่อาจแล้วมันผ่านมาระยะเวลามันพอสมควรแล้วมันจะมีอุปสรรคการรื้อคดีนะ
ไม่พี่เพราะว่ามันไม่ได้ทำคดีชอ แล้วก็ เอกสารต่างๆเนี่ยเรามีอยู่แล้วพี่อย่างโทรศัพท์เนี่ยเครื่องหายไป มันก็มีการไปทำเรื่องไว้ที่ ค่ายโทรศัพท์มือถือไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวให้ทางกองปราบไปตามมาได้ ผลพอถอก็อยู่ที่พิสูจน์หลักฐานอยุธยาก็ครบถ้วนสมบูรณ์ ผลนิติเวชของคุณหมอธรรมศาสตร์รังสิตก็ได้ประสานกับพี่สุริยาสิงหกมลที่จะมาเป็นผอ.ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ก็ยินดีให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ภาพทุกอย่างหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ นะเหลือแค่กองปราบ ช่วยคลี่คลายคดีให้ก็คงใช้เวลาไม่น่าเกิน15 วันก็น่าจะ ดำเนินการได้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
ช่วยโชว์รูป
สวัสดีแฟนเพจไทยนิวทุกท่านนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นการเดินทางนะคะ มาร้องกองปราบนะคะ ของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ โดยพาคุณหมอเอกปุรา ตันวรเศรษฐีนะคะ เข้าพบ เข้าร้องนะคะ ต่อตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ให้